Toyota Vigo ดาว 9 บาทขับฟรี 3 เดือน สวัสดีครับ อยู่กับผมฟุกแม่กูดขายอยู่ในรายการโคตรไลน์ขายรถวันนี้ครับผมฟุกมีรถกระบะมือสองมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถกระบะ Toyota Vigo นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น Vigo Vigo Champ นะครับหรือจะเป็น Revo ในรุ่นใหม่ๆร้านแม็กกูดคาก็มีเช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้ครับด้านหลังฟุกต้องบอกก่อนว่า Vigochamp แต่ละคันนะครับลูกค้านะ ถ้าออกใหม่ป้ายแดงแต่ละคันนี้ต้องบอกก่อนว่าดาวเป็นแสนทั้งนั้นเลยเพราะว่าเป็นรุ่นท็อปแล้วก็เป็นตัวรองท็อปทั้งนั้นเลยนะครับลูกค้านะ วันนี้ครับลูกค้าร้านแม็กกูดคาให้ดาวเพียงแค่ 9 บาทเท่านั้นเองนะครับและยังไม่พอนะ ให้ขับฟรีนะครับจากร้านแม็กกูดคาไปเลยอีก 3 เดือนนะครับหรือว่า 90 วันนั่นเอง และถ้าหากคุณกำลังสนใจโปรโมชั่นนี้สามารถคอมเมนต์เลข 9 ใต้คลิปวิดีโอที่คุณกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้ได้เลย ต้องบอกก่อนนะครับร้านแม็กกูดคามีรถมือสองมากกว่า 200 คันนะครับแล้วก็สาขามีมากกว่า 5 สาขาให้เลือกเลย ใครสนใจรถมือสองนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่า add มาที่ไลน์ @MGC 2016รถยนต์มือสองแม็กกูดค่ะพร้อมให้บริการเดี๋ยวยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ